ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมหาเฮงม่วนชื่นนะครับเนาะ อามื้อนี้แอดมินพามาตามต่อแนวทางนะครับเนาะ จากอาจารย์เพิ่นนะครับเนาะ สำหรับงวดนี้นะครับเนาะเพิ่นจะให้เฮาตัวใด อย่าพลาดนะครับเนาะติดตามไปนำกัน กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน นะครับเนาะฝาก ไว้นำแน่นะครับเนาะ พ่อแม่พี่น้องที่เข้ามารับชมรับฟังกับผม เอามาลุ้นงวดนี้ ปู่เพิ่นจะให้เฮาตัวใดครับผม จะพลาดครับผมเม็ดเดียวจบครับ งวดที่ผ่านมา ตัว เป็นตัวใดก็ปูปูให้มา
ให้คือได้เงินเฮียอันหนึงน่ะตัวมาเสริมน่ะ
ครับผม
เงินเฮียเงินคือคือมันเงินใบสี่สิบกว่านั้นพับพันพับพันพับเป็นคือสามเหลี่ยม
บ่แม่นฝันมันบ่เนี่ย
บ่แม่นฝันบ่
บ่ได้อันนี้เอ้ของจริงเลย
โอ้ของของของแท้ <laughs> เออ
พอดีไป ย่างผ่านมาไม่ออกถามพอได้โชคบอกปู่สั่น ได้โชคอันไหนเราสั่นโชคหุ้นนั่นโอ้ยหุ้นน้องโป้ตัดออกโดนนี่ละสั่นอ่า แล้วก็แค่ตัวแล้วว่า อืม วันนี้ย่างมากมากพ่ออยู่สามแยกพอดีพ่อเงินไหนสิบยี่สิบ เอาไม่ได้ว่า เอาเลขตัวไหนเราผู้สั่นผู้คนละคนดอกว่ามันอยู่บ่ไกลกันกับผู้ถามนี่แหละ
ครับผม
แล้วไปซื้อเลขพวกนี้เด้อสั่นแล้วว่า
อ่า
บอกไม่ออกนั่นเราทำเลขอยู่มัน เป็น สามเจ็ดสามนะ
สามเจ็ดสาม
มันผิดตามหนึ่ง สามตัวน่ะ
อืม ค่ะ
วันนี้เขียนให้ข้าเจ้าอยู่บ้านดุงมันใช้ของเขาไว้สี่เจ็ดสองหรือมัน
อืม สี่เจ็ดสอง
มันเลยเจ็ดสองผู้ซื้อสองตัวนะ
ครับผม
อืม
อืม
โอ้เผาคนในตัวนี้
อืม
เออเผาคนในตัวนี้ แต่เขาเต็มๆนี่เราปูเนาะสองตัวเนาะ
อืม
สี่เจ็ดสองงวดที่ผ่านมานะครับเด้อ งวด ก่อน
สี่เจ็ดสอง
ครับผม งวดก่อนนานพุ่นนะไอ้มินนะปูพลฝัน
อืม
ได้แปดศูนย์นะ
อืม
แดงจึงเครื่องนะเนาะปูหอขึ้นหอลงนะปูได้ว่าเจ็ดศูนย์เก้าศูนย์
อืม อืม
อ่า
ถ้าเป็นเลขบนเอาหาใส่ยังว่าอยู่ในยังมาอีกอยู่หาเนาะ
เออโอ้ ยเข่าเต็มเต็มงวดนั้นพี่น้อง งวดนี้เอ็มมี่ก็ได้
เอางวดนี้ได้แล้วมหาเฮงออกพรรษาแล้ว
อ่าออกพรรษาก็ได้
อืม
ได้ผ่านมาห้างนี้ก็ได้แวะหาปูเพิ่นได้ครับเด้อ
หาปู่กันหน้าเนาะ
มาขอแนวทางจากปู ฝันดีปะบุ
อืมฝัน
อืม
อันนี้นิมิตฝันหัน
ครับผม
ฝันเห็นอันเห็นแม่ยิงคนนอนมันอันลูกเพิ่นกับลูกมันลูกสองคนอันแม่คนหนึ่งอัน ยืนอยู่ห้องได้ยางไปธุระกลับมาสิมาบอกแม่แม่ไปใส่เห็นแต่เด็กน้อยนอนเฮี้ยงกันอยู่
อืม
ก็ได้ อันเลี้ยวไปพูดมันไปเห็นนอนอยู่ในสาง นอนอยู่ในสางสางมันบันบ่มีน้ำนะ สางไงสางโบราณ
เมื่อสางเก่า
มันสางเก่า
อยู่ในวัดนี่บ่ปู่
หึ
อยู่ในวัดนี่บ่สร้าง
บ่
ในฝัน
ในนิมิตพุ่นสางนี่อยู่บ้านโน้นแทงสางอันที่ฝันนี่
ในฝัน แต่บ่แม่นอยู่ในนี่
อืม
อืมวันนี้ไปโอ้ว่าซั่น แม่ออกที่ผู้เดียวเนาะโอ้ยอยู่ห้องเราสิสิขับไปสิไปนอนน้ำนะสิเคยไป
อืม
อืม
นอนน้ำเขาเจ้าบัดนี้ไปวันนี้นอนเฮียกันสองคนหนึ่งไหม มันก็
มีมีคนนอนนำกันแล้วสองคน
เรียก อ่าไม่ยิ่งคือกันนอนน้ำกันเฮียกัน
โอ
อ้ยู่ในสาง
อยู่ อยู่ในสาง มันสิบ่เป่าอีกบ่เนาะซั่นคือว่าในใจนี่
อืม
สร้าง
อืม
แต่บ่ได้บ่ได้เห็นเป็นตัวเลขเนาะปูเนาะ
อืมอืมอืมบ่ได้เห็น
มีแต่นิมิตฝันจังซั่น
อืม
ที่แรกฝันว่าผู้หญิง กับลูกสองคนจังซี่บ่ปู
อืมลูกสองคนเราก็นอนเฮี้ยงกันอยู่น่ะแต่ว่า
เด็กน้อยสองคน
บัด บัดแม่มันหนีจากที่แม่มันอยู่นำกันที่แรกนะ
ครับผม
บัดเฮาก็ไปธุระจะเข้ากันค่อยสิกลับมาซั่นน่ะ
ครับผม
มาสิมาคุยกับแม่เขาหั่นน่ะบัดนี้บัดบ่เห็นเอ้าคือนี่แต่เด็กน้อยว่าซั่นเด็กน้อยๆเด้คือ
อ่า อ่า
อืม
ตีมลูกไว้คือว่าไปทางใดซั่นย่างแล้วนี่ย่างไปผมก็เห็นอยู่ในสางฮะ
อืม
เออไปนอนอยู่ในสางพุ่นบัดนี้
อืมเอาคือว่าสิโอ้ย คือซั่นสิไปนอนนำกันแล้วกันอยู่ผู้เดียวว่าซั่น
อืม
บัดเดี๋ยวลงไปบัดนอนเฮี้ยงกันอยู่หั่น ไม่ออกสองคนน่ะ
จักมาแต่ไสบัดนี้อีกผู้หนึ่ง
อืมอ่าก็นอนนำกันหั่นท่าน
อืม
ถ้าท่านนั่นเนี่ยแต่ว่ามันสิบ่ เรียกสิบ่เบิ่นบ่เฮี้ยงกันเนาะไม่ยิ่งสองคนเฮี้ยงกันเนาะค่ะสอง คันคันคันเลขบ่เนาะก็สองสี่สี่เนาะ คือว่าคันคันสั่งก็ตัดออกตัวนึงคันได้บ้างสินะมันก็น่าสิเป็นล่างมันอยู่ต่ำนะนี่เนี่ย
สอง โอ้อยู่ในสาง
อยู่ในสร้าง
อืมอันนี้สั่งมาเนี่ย
อืม เอ่อผู้หญิงก็อาจจะเป็นสองซีซีขั้นขั้นเป็นสามตัวเนาะปูเนาะ
ลักษณะนั้น
อ่าขั้นลงตาราง
อืม
ลงตารางลงในสั่งอาจจะเป็นสองซี
อืม ก็ลักษณะนั้นนั่นครับ
หรือว่าจะซีซีเนาะครับเนาะ
อืม
นี่สำหรับนี้เนาะปูเนาะ
อืม
สั่งบ่เกี่ยวกับปู
สร้างก็เป็นสร้างสี่เหลี่ยมที่สร้างอะไร
โอ
โอ้สั่ง
สร้างโบราณไหมโอ้
้
โอ้สั่งสี่เหลี่ยมบ่มันบ่มันกลมแมันบ่โอ้สั่งสมัยที่ว่าเอาเอิ่มแป้นมาตีครอบอ้อมไว้แม่นบ่ปู
บ่ อืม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 
คือเฮาไปหิวน้ำแต่เด็กน้อยพุ่นติ
อืม
โอ้ โอ้ผู้หญิงนอนอยู่ในสั่ง สองคน
สร้างกับบ่เลิกนี่สร้างมันมันอันแล้วนะมามันก็บ่มีน้ำเนาะ
เออ ครับผมโอ้บ่มีน้ำ
อืมแต่มันก็น่าคิดดิ
น้ำไม่มี ตอนนอนเฮี้ยงกับซองรอง
อืม
เฮี้ยงกัน <laughs> มันสิเป่า วัว
ผู้หญิงก็จะ อาจจะได้เป่าบ่ปู่
อืม
มีโอกาสมาบ่
ก็ มันก็มีส่วนอยู่คัน แต่ว่าเฮาก็ผัดบ่ทันเน้นบ่ทันได้เนาะ
ครับผม
แต่ว่าในว่าไปตามนิมิตซื่อๆอืม
เพียงแต่เป็นความฝัน ความฝัน เราปู่เพิ่นน่ะมาเล่าสู่ฟังเด้อครับเด้อ อ่าพี่น้องเห็นเป็นคิดว่าเป็นตัวใดหรือว่า อ่า วิเคราะห์ซ้อยกัน นะครับเนาะ สำหรับแนวทางที่ปู่เพิ่นนิมิตมา ว่าได้ ว่าได้ออกโดดนี้เนาะปู่เนาะ
อืม
เลขเป่าเนาะ มันสิมาซะดอกพรรษา
จังว่า
<laughs>
คัน คันเล็กน้อยเฮี้ยงกันนี่ไม่ออกพอก
ครับ
คัน น้ำบ่บ่มีนี่แสดงไปเป็นเจ็ดเจ็ดเด้
ครับ ฮะ
คันเราประกอบประกอบแล้วนี่สว่า แม่ยิ่งไปนอนอยู่ ในสางบ่มีน้ำเด็กเด็กเด็กน้อยคนสองคนเฮี้ยงกันนี่เขาก็ถือเป็นหนึ่งบ่ได้เด้เอิ้นเอิ้น เพราะว่าน้ำบ่มีเด้
โอ
เขาสิถือเป็นเจ็ดเจ็ดพุ่นเด้
้ เด็กหน่อยเฮี้ยงเด็กหน่อยก็เฮี้ยงกัน
มันเล็กน้อยเฮี้ยงกันหรือว่าสองสองจังซี่นะ อันเลขเล็กน้อยนอนเฮี้ยงกันนี่เพราะว่าตัวนั้นแม่ออกไปนอน ในสางบ่มีน้ำเฮาสิถือเป็นหนึ่งก็บ่ได้
อ่า
สิถือเป็นเจ็ดเจ็ดหรือว่าสองสองเฮี้ยงกันสองคนได้เนาะ
ครับผม
ก็ถือเป็นสองได้นะการเลขนิมิตนั่นตีตีแบบนั้นนะ
อืม อ๋อมันมันมีก็คือเด็กน้อยเฮี้ยงมาเฮี้ยงกันยังเทิงก็มี
อืมอืม แม่มันที่แรกนี่แม่อยู่น้ำมาแล้วแต่เขาว่าแม่มันหนีแล้วจังซี่นะ
ครับผม อืม
ก็สิว่า ก็สิว่า เด็กน้อยบางบางทีมันบ่เป็นหนึ่งก็ได้จังซี่นะ มันอาจสิเป็นเจ็ดก็ได้เพราะว่าตอนที่ไปนอนในสางบ่มีน้ำนี่ก็สิว่าหนึ่งบ่มีนะ
ครับผม
ก็ก็ก็สิคิดว่าแต่ว่า ว่าไปตามนิมิตอันนั้นเนาะ
ครับผม
ค่ะ
แต่ว่าเลขเฮามันมามาศูนย์แห้งนะ กันสิเลขประกอบเด่น
อืม
ค่ะ
เพราะว่าซุมไหนติดหนึ่งคือติดศูนย์นำนะ เลขงวดนี้นะ
ครับผม
แต่ว่าจังว่าเมื่อว่าสิไป ไปนั่งให้เพิ่นว่าซั่นเพราะว่านิมิตเห็นอาจารย์ อาจารย์อุปชาแพงตาข้าวเป็นพระนุ่มผลอาจารย์อุปชาเฮาน่ะ
ครับผม
ที่เกี่ยวเพิ่นเพิ่นยังบ่ตายเนาะครับผมเนาะทั้งที่ว่ามันเก้าสิบกว่าแล้ววะ
อืม
อายุเพิ่นบ่ปู่
อ่าประมาณเก้าสิบกว่าแล้วหันบ่ว่าท่านถึงร้อยดอกนะ
อืม
แต่ไม่ฝันเห็นเพิ่นต้องสองเทื่อเพิ่นนิมิตมาหาเพิ่นมาหาว่า สิมาเอาเลขนำเฮา ในนิมิตเด้นี่
ให้นิมิต
เอาเลขนำเฮาอันโอ้ยบ่ทันได้ดอกอาจารย์ว่าซั่น เอาบ่ได้ก็นั่งให้นั่นเป็นหยังสิซื้อน้ำหนักให้ว่าซั่นมันว่าเด้นี่
ครับผม
อือ ก็เท่านั้นนึงนี่เพิ่นบอกว่านั่งให้นี่หยังสิซื้อน้ำหนักให้ตัวว่าซั่น แสดงว่าเพิ่นว่าซั่นเฮาได้ก็เลยคิดว่าเพิ่นเสียให้นั่งบ่ซั่นก็เลยจังว่าบอกโยมพอดีโยมมาพอดีมื้อนี้จังว่า ส่วนมันไปวันที่สามสิบเอ็ดแต่อยากอยากให้ผ่านจัก สองสามมื้อพุ่นแต่ว่ามันบัดมันมันช่วงนี้มันคือสิบ่มีโอกาสนะก็เลยอยากให้วันที่สามสิบเอ็ดซะว่าซั่น ว่ามาแนะนำครูบาอาจารย์ก็ถือว่าสำคัญเถอะเนาะ
ครับผม
อุปสรรคซ้ำมันเป็นครูอาจารย์อะไร อ่าสิลองเบิ่งสินะหาได้เฮ็ดอีหลี อันเงินของเมื่อเฮ็ดโลดดิเฮาว่าเกี่ยวกับผู้ใดดิขอให้มันเฮ็ดได้นะโลด
ครับผม
ขอบ่มีผู้กีดกัน เพราะมันเป็นวัดเก่าอยู่แล้วมันเฮ็ดได้นะมัน มีบทอยู่
มีมีมีพระหลายบ่ปู่
มีองค์เดียวนี่เพิ่นมาอยู่มื้อนี้มาอยู่นี่เพิ่นไป
โอ้มีองค์เดียว
เพิ่นโทรให้เพิ่นมา
อ๋อ
เอาผมก็เขียนตัวหนึ่งตัวหนึ่ง
อืม
สาม สาม เออเออเอาเอาเป็นห้าตัวอ่าสามเจ็ด อันนี้ห้าแล้ว
ห้าสามเจ็ด
มันเขียนสับกัน
อ่ะ
อันนี้เนี่ยห้าสามเจ็ด
อืม
เอาว่าบ่เอาหมดนะ
ครับผม คัดสรรมานะครับปู มีอ่าอะไร
เลขเบิ้ลเฮาให้เขาจะตีเอาเพียงบอกเขาเจ้า
เลขความฝันเนาะเลขนิมิตฝัน
ไอ้ความฝัน
แต่ว่าอันนี้ก็เป็นเลขอ่ะ ที่ปูคน เฮ็ดขึ้นมามันมาปู
อ่าให้เป็นมาประกอบ
ครับผม ก็มี นักเขียนเอา นะครับเนาะ
อืม
ของอยากว่างของปู่ ว่างไกลๆของไป
สำหรับเลขสูตรปูเพิ่นได้ครับเด้อ
เออ
เลขความฝันกับพิจารณาเอาเนาะครับเนาะ ที่ปูอ่านิมิตฝัน แต่ว่าตัวนี้ก็เป็นเลขที่ปู่ให้มา มีแปด หกสี่
แปดหกสี่
ครับผม แล้วก็สี่ แปดสอง เก้าเจ็ดสี่ ห้าสามเจ็ด เนาะครับเนาะ ตัวนี้เนี่ยบ่ปูนี่ นี่แบบ
เพราะอันนี้ สามตัวมาสองตัวสินะ
โอ้
เพราะนั่นก็ออก ออกคำออกคำแต่ว่าออกมาทั้งมาหลังสมมติว่ามันเป็นแปดศูนย์จังสินะ
ครับผมครับผม
ว่ามันออกเก้าศูนย์นะมันออกสองเที่ยวได้ปีนี้เห็นบ่
ครับครับ
เก้าศูนย์มันสิเลขเก้าอยู่นี่
อืม
เป็นเลขศูนย์อยู่ใต้นั่นออกเก้าศูนย์ตัวนั้นนะ
แล้วตัวนี้ล่ะปู
อันนี้เห็น
ถ้าติดศูนย์บ่
คิดว่าติดศูนย์กับหนึ่งอะนะ
อันอันอันนี้ยัง
เจ็ด
เจ็ดศูนย์
เจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่ง
ขั้นมา ขั้นมาติดศูนย์เนาะ
อืมอืม
เจ็ดศูนย์ นะครับเนาะแล้วก็เอียงโอ้ ศูนย์สี่
ศูนย์ศูนย์ศูนย์สี่หนึ่งหนึ่งหนึ่งสี่
ศูนย์สี่
ที่จริงไม่ได้หนึ่งสี่ได้เอาเอาเอาศูนย์สี่นำนะ
โอ้ แปดศูนย์
อันแดงหนึ่งสี่ได้มาจากไสเพราะว่าเมื่อเนี่ยนะไอ้อัน
อืมนะครับเนาะตามนั้นได้อครับเด้อพี่น้องเด้อสำหรับแนวทางนะครับเนาะงวดที่ผ่านมา ปู่ให้ สี่ เจ็ดสองนะครับเนาะ การสำหรับงวดนี้ก็ให้มาแล้วว่ามีสอง แบบนะครับเนาะอันหนึงก็คือ เลขนิมิตฝันปู่ นะครับเนาะเพิ่นให้มานะครับเนาะเลขนิมิตฝันเห็นบ่พี่น้อง คือเลขนิมิตฝันนะครับเด้อเพิ่นเห็นอ่า ตามที่เพิ่นบอกให้ฟังนะพี่น้องเอ้ย เป็นเลขนิมิตฝันนะครับเนาะ แคปหน้าจอไว้ครับหาผู้ใดมักตัวนี้นำกันเนาะครับเนาะ แล้วก็ เลขสูตรปู่ มีทั้ง สามตัวสองตัวพร้อมพี่น้อง เนาะครับเนาะ พิจารณาไว้นะครับเด้ออันนี้ก็เป็นเลขสูตรครับ เอาแคปหน้าจอไว้ครับผมเนาะมีสามตัวมี สองตัวนะครับเนาะแต่ว่าที่เน้นๆก็คือ ปู่เพิ่นมักศูนย์ นะครับเนาะ มักศูนย์นะครับเนาะเน้นศูนย์เพิ่นว่า เนาะ เดี๋ยวมอมอ นี่ข่าวว่าปู่เพิ่นสิมา นั่งขอโชคอยู่เด้อพี่น้องเด้อ นั่งขอโชค โค้งสุดท้ายรอติดตามไปนำกัน นะครับเนาะขั้นจังใดจังหนึ่งแอดมินก็จะได้มาถ่ายทอด รอติดตามไปนำกันได้ครับเด้อสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ